สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจนและช่อง Kumuang Property นะคะ วันนี้เจนจะพาคุณผู้ชมมาดูบ้านโซนสันกำแพงค่ะ ห่างจากแยกบ่อสร้างประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านสวนพื้นที่กว้างมากเลยค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้นะ ตัวที่ดินทั้งหมดจะอยู่ที่ 199.5 ตารางวาค่ะ พร้อมสิ่งปลูกสร้างหนึ่งหลังนะ ภายในจะมีทั้งหมด 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่จะเป็นงานไม้ built-in ค่ะ เดี๋ยวเจนจะพาคุณผู้ชมเดินดูบริเวณรอบๆบ้านกันนะคะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ ด้วยตัวพื้นที่สวนและสนามหญ้าของตัวข้างบ้านนะคะ จะเหลือค่อนข้างเยอะมาก เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านสวน เน้นพื้นที่นะคะ ไม่ไกลเมืองมาก เดินทางสะดวก อยู่ใกล้แหล่งชุมชนและตลาดสดค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ ชอบบ้านหลังนี้กันไหมเอ่ย ใครที่กำลังมองหาบ้านสวนเนื้อที่กว้างโซนสันกำแพงนะ เจนแนะนำหลังนี้เลย ที่สำคัญราคานี้นะอยู่ที่3,600,000 บาทเท่านั้น สอบถามรายละเอียดหรือนัดชมบ้านเพิ่มเติม ปรึกษาทีมงาน Kumuang นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Kumuang Property เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปรีวิวบ้าน และพาคุณผู้ชมดูบ้านดีๆใน EP ต่อไปนะคะ